สวัสดีครับ ผม Tiger ATV ครับ วันนี้เรามาจัดส่งเจ้า KONIK Z สองร้อย นะครับ เข้าพิธีงานแต่งงานนะครับ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยครับ เดี๋ยวเราไปจัดส่งกันเลยครับผมที่โรงแรมเชอราตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปาครับ ไปกัน Let's go Let's go ผมใกล้ถึงแล้วนะครับ ทางเข้านะครับเชอราตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปาครับผม เนี่ยฮะมาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้ว บรรยากาศร่มรื่นมากครับ ทางเข้าสวยงามอากาศดีครับผม โอเคครับ เรามาถึงกันแล้วนะครับเชอราตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปาครับผม ก็ขออนุญาตไปจัดส่งรถก่อนนะครับ ผม Tiger ATV ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ครับ ติดต่อได้เลยนะครับ งานเช่านะครับ งานแต่งงานบวชงานได้ทุกงานเลยนะครับ ติดต่อปรึกษาได้ครับผม ขอบพระคุณครับ ยินดีให้บริการครับ
Hold me, let's escape all this reality.